คุณผู้ชมครับ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ วันนี้นะครับ เป็นวันครบรอบวันเกิดของบรูไนนิติศักดิ์อนุรุณนะครับ นักเตะผลผลิตอะคาเดมี่ของสโมสรเมืองทองนะฮะ เผลอแวบเดียวนะฮะ วันนี้อายุครบ ยี่สิบ ปีแล้วล่ะครับ ก่อนการฝึกซ้อมประจำวันนะครับ ทางสตาฟทีมงานของเราก็นำเค้กมาอวยพรวันเกิดให้กับเจ้าบรูไนกันนะครับ ครับโจ้ นะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ามีความสุขมากๆครับ
ครับ
อ่า
เฮ้ยจริงจังเฮ้ยจริงจัง
ครบเท่าไหร่บูไน
ยี่สิบครับยี่สิบ
ทำไมยี่สิบหรอวะ เจอตั้งแต่สิบหกยี่สิบเร็วจังเลย อยากได้อะไรในวันเกิดตัวเอง
ก็ไม่อยากได้อะไรครับแต่ขออยากได้แค่แบบให้ทีมกลับไปเป็นจุด
อ่า ครับ
สูงสุดเหมือนเดิมครับ
อ่าฮะ
ให้แบบ กลับไปอยู่ top four
นะ
ให้ทีมแบบแข็งแกร่งเหมือนเดิมครับ
ครับ อ่า ครับ Happy Birthday นะครับอ่าฝากถึงแฟนคลับที่มาอวยพรหน่อย
ก็ขอบคุณมากๆครับก็ขอบคุณที่มาอวยพรแล้วก็
ครับ อ่า
ขอ ขอบคุณที่ยัง เชียร์เมืองทอง
ครับ
ขอบคุณที่มาอวยพร
อ่า ครับ โอเค Happy Birthday ครับ ก็ขอให้บูนายมีความสุขมากๆในวันครบรอบวันเกิดวันนี้นะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะฮะ สามารถที่จะชนะใจสตาฟโค้ชทีมงาน แล้วก็ได้รับโอกาสในการลงสนามให้กับทีมเมืองทองของเราในเลกสองนี้ให้ได้นะครับ มีความสุขมากๆในวันครบรอบวันเกิดวันนี้นะครับ ส่วนแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเราท่านไหน อยากจะร่วมอวยพรวันเกิดให้กับบรูไนนิติศักดิ์อนุรุณก็สามารถที่จะเม้นอวยพรวันเกิดได้ภายใต้คอนเทนต์นี้ของแอดก็แล้วกันนะครับ Happy Birthday นะครับบรูไน